เอ้ยมันหลุดพร้อมกัน3คนเลยเฮีย
เฮ้ย มันใช้โปรบอเนี่ย
ให้เราคอนให้มันเอาไหมคอนให้มันเอาไหม
อยู่ไหน นี่กูก็1,500อยู่แล้วมึงจะให้กูลดอีกเหรอ เฮียมึงก็เกินไป
แย่เลยเนี่ย
เฮียมึงสงสารกูบ้างเลยโอ้โหไอ้กูยังพับอยู่ที่ไหนจัด
เราต้องสงสารมันดิเว้ย
เออคอนใบตาเนี่ย6 แต้ม
เราคอนให้เขาสักเกมก็ได้
โอ้เพชรด้วย กูก็1,500อยู่แล้วโอ้โหมันก็เกินไป
อะไรเราเก็บใหม่ได้เราเทพ
กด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 
กด
ไอ้เหี้ยแล้วเพจไม่กด
มึงบ้ามึงไม่กดหรอกไอ้เหี้ย
แล้วเพจไม่กดอ่ะเราต้องกด5คนอ่ะ
กดแล้วกดแล้วกด
กูจะกดถ่ายอะไร
มาดิมาดิ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็ผมโดนเน่นะครับ นี่ก็ฮีโร่ดากอนนิกนะคนหรือมังกรนั่นเองนะ ในโหมด CM ไอวอร์ชิปได้รูน วินวอล์ก
ศัตรูหายไป
เอาล็อก
ป่าวิ่งพาระเบิดตายนะ
มึง skill ให้กูหน่อยลูกโอ้โหแล้วมันกลับ
ศัตรูหายไป
มันหายแล้วกลางหายแล้ว
บ้านไปแล้วไอ้เหี้ย
นี่ทีมผมเหมือนจะมา3คนนะผมก็มาบอล2คนมันก็อาจจะพูดมากกันหน่อย
มันเห็นไง มันวิ่งผ่านกลางไหม เมื่อกี้นะ
ผ่านเนื้อ ผ่านป้อมไปเลย
ศัตรูหายไป
กลางหายแล้วเว้ยมันลูนวอล์ก
skill ให้กูเหลือน้อยก็ได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเสียงมันนนเน่เลย
เฮ้ย แย่แล้วแย่บอลแย่แล้ว
ใช่ไหมใช่นนเน่ไหม
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วกูเงียบแล้ว
กดด่าอะไรเหี้ย
อ๋อโหเริ่มมันเต็ม
แพ้ก็สองทีไอ้สัตว์
เด็กเด็กนี่เริ่มมันเต็มว่ะ
skill ให้หน่อย
ศัตรูหายไป
ยังไงผมเอาโผล่แล้วโผล่แล้ว
โอ้แรงจัง
เอามาโซแท็บกูมาไง เอาเหี้ยกูเป่าไม่โดน
เอาคีไปเกิด What the fuck
แย่แล้วกูตายแน่เลย
อ๋อ
เฮ้ยมันไม่แลกว่ะมันไม่แลกว่ะ
พอเจอระเบิดเดียว
แย่จัดไอ้เหี้ย
ที่ผมปัดชิดแล้วเป่าไม่โดนไอ้น้อง
กูดูดคืนมาดิ
ไอซีอยู่
ที่ผมว่าจะเล่นตีนะทุกคนมังกรตี
ไปก็กลับบ้านนะ
ไฮเปอร์3สี
เอาอีเหี้ยนกไม่มาส่งอีกสัตว์
หรือบาชาลิตมันเดินไปล่างวะ
ได้เรียนมาอย่าง
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
ไปล่างเด้อ
เมียรอบเหรอ
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
กูยังไม่ได้อัพบินนะบอลกูยังซ้อมไม่ได้นะ กูฟาร์มไปก่อนแต่พกวาร์ปไปแล้ว
ไอซีอยู่ โอ้ยมันหลบได้สัตว์เอ้ย มันทำได้ไงวะ
เฮ้ย มันหลบได้มันทำได้ไงวะ
เฮ้ยมันหลบ skill ได้สัตว์ Amazing มาก
มันน่าตื่นเต้นขนาดนั้นเลย
กูต้องเงียบแล้วกูไม่พูดแล้ว
เอาหลบตีได้
ใครพูดใครพูด
I see you
ถ้าเล่นตีต้องออก อะไรวะแต่ผมว่าจะออก3-4ก่อนเหมือนเดิม
I see you อ๋อเฮ้ยเฮ้ย
หน้ากากเลยวะหน้ากากก่อนแล้ว 3-4
เฮ้ยมันเกิน มันเกินไปแล้ว
ไม่ skill หนึ่งวาชิไม่ใช่ท่าหมุดท่าพุ่งไอ้เหี้ย
อีก 400
เอากิวหนึ่งวางเสาเออ
วางเสา ที่กูนึกตั้งนาน มันพุ่งยังไงวะกูก็
แล้ว
นึก
I see you
มึงจะดูดใครนะต้องดูใครนะ
เฮ้ย skill กูมันหลบง่ายขนาดนั้นเลยวะ
ก็ไอ้สองตัวล่างอะดีสุดละ
ต้องดูสองตัว ล่าง
That felt good, didn't it?
ศัตรูหายไป
เฮ้ย
โกดมาร์
ไอ้คลิปมันดันขนาดนั้นวะข้างล่างกูจะไปก็ไม่ได้ไป
แต่กลางหายแล้ว กลางมันตายอ่ะ
ยืนอย่างยืดแน่
ดูใครคุ้มไหมต้องดูจีเนีย
เฮ้ยตัวอะไรวะนะ อ๋อทารอด
ศัตรูหายไป
ใช่เหรอ
วาชิปอยู่ล่างวาชิปอยู่ล่างกูเห็นแล้ว
อ๋อ I see you
รีบมา
จิบหายเฟดไอสัตว์
กูมีวาร์ปอยู่แต่ยังไม่ไปนะ มันบวกต่อปะ
เฟที่อะไรวะชี
เฮ้ยไม่ใช่เฟด เห็นอยู่ในป่าเฟดกันแหละ
เฮียลุมบอลลูนจริง ตัดทันปะวะแล้วมันดอนแครี่เหรอ
I see you
เอาตัดทันอยู่ เป๋ไม่ได้ตัด
I see you
เฮ้ยค้าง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 
โอ้ยสัตว์
ไหวใช่ไหมกูได้ไม่ไป
ไป กูได้ด้วย
แค่ดอนเวล6แล้วไอ้สัตว์เลย
รูปร่างมึงตัดไปอ่ะ
ตัดแล้วตัดแล้วตัดแล้ว เฟดอยู่กลางอ่ะยังไม่หกด้วย
กูหกก็จริงอ่ะเฮ้ยมีแค่ยกทีเดียวนะ โอ้โหเหี้ย
ตีทีไม่ทัน
หมอไฟ
มึงซ้อมกูก็ได้นะบอล
ระเบิดมัน
บอลชิปอาจจะมาเล่นกับเฟด
ตุ่มอย่างวะ
นี่อยู่นี่
เฟยยังหก
อ๋อ
กูอยากได้ป้อมกลางเลยที่ว่าเนี่ยกลางมันจะแตก
ล่างบวกเยอะไอ้เหี้ย
เออเดี๋ยวกูไป บินแล้วบินแล้วกูบินกูบินกูบินกลางแตกพอดีถอยมาได้ไหมไม่ไหวนี่วะ
ไป
พ่อมึง
โอ้ยกูฮิวมึงได้
มึงเหยียบระเบิดเหรอ
กูฮิวมึงได้ไม่ต้อง
เออ
กูฮิวมึงได้ไม่ต้อง
มันไปเอาตัวล็อก
อ้าวเสาช็อตตาย
ไอ้เหี้ย
สัตว์เลย
ไอ้เหี้ยล็อกหมาไม่เคยถึงมันตายหากรทุกรอบไอ้เหี้ย
ลงมาไม่ถึงแต่ก่อนทุกรอบ
วันนี้กูเปิดแมปจะไม่ไหนไอ้สัตว์
แย่เลยเด้อโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตาย
หลังเข้า
ตีอยู่ตีอยู่
ไอ้เหี้ยได้แค่เปิดแมปเว้ยแย่เว้ย
โอ้ยมังกรเลย
เอ๊ะ
มังกรแหลงจัดไอ้เหี้ย
แป๊บนะนนท์
ว่า
กูไม่กูดูยืนกูยืนดูก็ได้นะเกมนะ
กูสามารถดูด เราโดน
ดูแล้วแป๊บนึงกูจะตายหาได้ไอ้เหี้ย
ที่อยู่
เฮ้ยเชือกยังไม่ขาด
เจ๊เอาเว้ย
อะไรอยู่ๆมึงมาส่งใส่เหี้ยอะไรตอนกำลังบวกอยู่วะเหี้ย
โอ้ วิญญาณวิญญาณ
ไอ้ skill หนึ่ง phase อะนนท์
ฟันไง
มันฟันเป็นพวกกู
โอ้โหไอ้สัตว์
ใช่ไงมันก็ถูกอยู่แล้วฟันมันต้องเป็นร่างเงามึงคุมได้
ถ้ากูดูด skill ได้เปล่าวะ
ไม่ได้ไม่ได้มันแค่เป็นร่าง
กูเปิดแม
ตายก่อน
เงาที่คุม
ปไอ้เหี้ย
ตายก่อน
ได้เดียว
กูเปิดแมปอีกแล้ว
มันเป็นแค่ร่างเงาที่ทำให้คุมได้เฉย
เปิดดิกูได้แอสซิสต์ไอ้เหี้ยจะไม่ไหม
ไอ้ซิดดี
ไอ้สัตว์เอ้ย
ถ้าดูดได้นี่หายได้ไอ้เหี้ย
ดูได้ก็โหดเกิน
แย่เลยเนื้อ
ยังไม่ได้เก็บนั่น
คีย์บนเข้ากูไปรับคีย์บนก่อน
สัตว์ ทะลึ่งนะไอ้สัตว์ เป็นเจนทหารนี่มา
โอ้
สวย
เมียลาบเหรอ
ล่างนี่แบบมาตลอดเลยเฮียดูดิ
เออดิ
นอนอยู่บนนะ
อ้าว
เอาวะล่ะ
ตัวลูกรักป่าเขา
ล่างนี่บวกรัวๆเลย
จะรอแป๊บนึงกูล็อกไป
วอชีวอแตด
ล็อกเลยล็อกเลยล็อกเลย
กูล็อกไปอยู่แล้วกูไปแล้วกูไม่กลัวหรอกมั้ง
ทีมกูมาหันษากันดีปะ
ไอ้เหี้ยมันเห็นหรือไงวะ
บวกล่างกันรัวๆเลย
ไม่ได้บวก
โอ
ไอ้สัตว์
้
เอาดิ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  มันเข้าแล้ววะดิ
เฮ้ยหลังไอสัตว์โอ้โห
เฮ้ยมันเฮ้ยกูว้ากูว้ากูว้าปอนทันปะล่าง
โอ้
สี่ตัวไอ้เหี้ย
ตาย
เออ
มีอะไรสโลว์
ถึงไหมมีอะไรถึงไหม
ดึงไม่ทันเว้ยสัตว์
ไม่ทันไปเฮ้ย
นั่นหลัง
เฮ้ย มึงโหดจังวะ
ใช่ไหมกูว่าใช่นั่นนอนนี่ใช่ไหม
<laughs>
ไอ้สัส
ไม่พูดแล้วไม่พูดแล้ว
จำเสียงนายได้
เอ้ยมันหลุดพร้อมกัน3 คนเลยเฮ้ย
มันใช้โปรโบเนี่ย
เฮ้ยร้านเกมร้านเดียวกัน
ร้านเกม
ไม่ใช่กูจำเสียงได้
อืม
มันหลุดเหี้ยสามคนเลย
ใครละเพจอะไร
เสียงนายไพเราะมาก
เฮ้ยเสียงนายไพเราะเหรอไอ้เหี้ย
มันหลุดเหี้ยสามตัวเลยมึงบ้าปะวะเนี่ย
Let's get it on.
มันหลุดอะร้านเกมเดียวกัน
ไอ้เหี้ยมันท้อจังเลยวะ
ร้านเกมไฟไหม้
หยุดรอมันนี่หยุดรอมันนี่
ใจมันได้เว้ยทีมเราเนอะ ปัญหาคืออะไรรู้ไหมไอ้เหี้ยมันไปเนี่ยไอ้ตัวตึงๆทั้งนั้นเลยแล้วดูของดิไอ้เหี้ยจะเหลือไหมเนี่ย
ไปร้านคอมดับเวรกรรม
ได้ไงวะร้านเจมเราปะวะบอล
ไอ้เหี้ยมันเล่นร้านเกมแบบเนี้ยเวลามันย้ายเครื่องมันเล่นได้ไหมไม่ได้ต้องเครื่องเดียวตลอด
เล่นได้เล่นได้ร้านเกมมันจะเล่นเกียร์ดีก็ได้ คือจะบอกนะถ้ามันไม่มาแล้วเกมนี้นี่กูได้แค่ วอร์มหัวแล้วกูมาโหดด้วย
หนังติ๊กกูทำไงวะเนี่ยยุ่งเลย ไปดิ
ชุบ เฮ้ย
เหี้ยไม่มีอันตีล่าไอ้สัตว์
ให้เราคอนให้มันเอาไหมคอนให้มันเอาไหม
อยู่ไหน นี่กูก็1,500อยู่แล้วมึงจะให้กูลดอีกเหรอ เหี้ยมึงก็เกินไป
แย่เลยเนี่ย
เหี้ยมึงสงสารกูบ้างเลยโอ้โหกูยังพับอยู่ที่หายจะ
เราต้องสงสารมันดิเว้ย
มันจะเอาตัวเกิดอยู่แล้ว
เออมันเหลือสองคน
เออมึงต้องสงสารเขาดิ
กลางมันเอาเกิดไงสองคน
เออคอนไมตาเนี่ย หก
เหี้ย
เราคอนให้เขา
แต้ม
คนเพชรเลย
สักเกมก็ได้
แล้วแล้วนายคนที่ไหนแล้วเสียงเหมือนจะเนิมๆกันนะ
น่าจะคนพื้นที่
ใครผมอะ ถามกูปะเนี่ย
บางที่ก็มาหา
The Legion have destroyed a
ใช่ใช่ถามคน
คนเพชรไงคนเพชรบุรี
Hellborn Tower.
มึงเตรียมมาตอกมั่วไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูซัดตึงมัน
คนเพชรเหรอ
นักเลงจังวะ
ไปแล้ว
คอนให้มันวะแกล้งมันแกล้งไอ้
ซื้อไอ้บลู
แกล้งลำเพน
ได้ไงวะ
กูอยากแกล้งมันอะ
ตุไปแล้ว
คนเพชรมี normal ตึงๆด้วยฮะ
เหี้ยแล้วไม่ได้ กูก็1,500อยู่แล้วโอ้โหมันก็เกินไป
อะไรเราเก็บใหม่ได้เราเทพ
มันจะได้เล่นนานๆไงเพื่อน พอนายแบบอยากไป
เก็บใหม่ได้
ปัญหาคือ
1,600อย่างเงี้ยพอมันได้แบบถึง 1,600แล้วทีนี้มันก็ไม่มีอะไรทำไงเพื่อน
กูขอเขากูยังไม่ได้รีเลยไอ้เหี้ยรับประสาทเลยกูต้องถอนให้เขาหรอวะเนี่ย
มึงจะได้แบบมี mission เล่นไง
เอาพวกสาธุแล้วด้วย
ขยงข้อมูล
จะคอนให้ดันไม่หยุดเว้ย
แล้วเราดันเฉย
ไม่หิวด้วย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
สัตว์ส่งตีนมาแล้วนั่งขี่
เอาตาย
Hot streak.
นี่สุดยอด จัด
That felt good, didn't it?
ไอสัตว์คือจะลากคีบให้พ่อมตีกูนะมึงนี่นะ
มันไปยาวจริงอะน่าจะแบบดับยาวเลย เสียดายว่ะเสียดายเสียดาย เอ้ยเลยจัดไอ้ยี่บอลยกกิ้มเฮียเลย
เอา
มันเพชรจริงดิ
ซื้อยาแดงกินทำไม
เพชรบูรณ์หรือเปล่า
ตัดรู้มัน
ไอ้สัตว์มึงยังไม่หิวมึงจะบนไอ้เหี้ยอะไร
รายการไปรายการไปตัดรู้กัน
มันจะแบ่งของครบโหล
นี่คน คนเพชรทั้งคู่ไหมเนี่ย
ใครอะผมเพชรคนเดียว
แล้วไอเนี่ย คิริซิตเนี่ย
ไอ้นี่อยู่ไหนนะเชียงใหม่เชียงรายนี่แหละ
คนทุกที่เฮีย
เออคนทุกที่
ที่เขามาไอ้เหี้ย
เออ บางทีน่าจะมา
เฮ้ยจะ15 นาทีแล้วคอนให้มัน
ได้
เดี๋ยวตาหน้ามึงก็ชนะอยู่แล้วลำเพจไม่เป็นไรหรอกให้เขาไปสักตา
ตาที่แล้วก็แพ้มา
Hellborn barracks has been destroyed.
เริ่มเพชรอยากบ้องหูคุณ
Hey, one of your structures is under attack.
ทำไมกูยกคลิปทีมตัวเองไม่ได้
A Hellborn barracks has been destroyed.
โอ้ยเอาแล้วลำเพชรลากไปกินคนเดียว
What a that felt good, didn't it?
รถไฟไหม้
You're still trying.
มันยกคลิปอ๋ออันติเหรอ
Sit down, son.
Did you forget the safe word?
ทำไมมันโหดจังวะ
ไม่กากไงเพื่อน
มันยังแบ่งของกันไปครบมึงกูว่าเลยเฮ้ย
ไปจะคอนแล้วไป15 นาทีแล้ว กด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 
ไอ้เหี้ยแล้วเพจไม่กด
แล้วเพจไม่กดอ่ะเราต้องกด5 คนอ่ะ
กดแล้วกดแล้วกด
ไอ้เหี้ยกูว่าแรมเพจไม่กด แล้วรอ20 นาที
พวกมึงเพ้ออะไรไอ้เหี้ย
เฮ้ย โอ้ my god
เด็กๆไปน้อง
คือของมันเยอะจังวะน้อง เหี้ยเฟดขนาด
เหรอเฟดฟ้าเลยเหรอ โอ้ยถ้าเราวินวอล์กเลยไอ้เหี้ย
ผ่านแล้วเนอ
ไม่เยอะหรอกมั้ง
ไม่ใช่คนดี
รอ20 นาที 20 นาทีกด4
ว่า
คนได้
ดูจากสภาพละ
เออมันของเยอะนะเว้ย
ดูเลย
เอามันวอล์กมาวอล์กมา
ไอ้สัตว์
ดูได้ก่อนไอ้เหี้ย
เฟดวิลาฟ้าเลยนึ เลยนึ
จะวอล์กคู่เลยนะ
นอนนอนนอนมานี่
จะยกอ่ะ ไปหนึ่งนะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
จะกวนตีได้อะถ้ามึงเข้าอ่ะกวนตีพุ่งไปได้ ไปดิ อ่ะไม่โดนเหี้ยเลยงั้น ถ้าเสียงฮาร์ลอตจากไหนนะอ๋อสกิลมึง กูสู้ปองมึงอย่าวิ่งดิเหี้ยกูจะสู้มึงก็จะวิ่งอย่างเดียวเลย แล้วมันเจาะเกาะด้วยนะ
เห็นไม่สู้คาใจเว้ยเนี่ยมันยังพูดอยู่เลยเนี่ยวันเฮียอะไรมัน 2-1
มึงดูของมันดิเฮ้ย
เออของมันแรงของมันแรง
เออมันวินวอล์กวะ
มันเฟดคาถาฟ้าแต่ทวินเบดนะ
ทวินเบดเลยเฮียไวจัด
โอ้ยไม่มีปัญญาดันจะให้มันรู้ไปดิเฮีย
ซาโตกะ
ไปดิไปบวกดิ
เดี๋ยวล็อกมาดิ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 เปิดสะท้อนด้วย อลอดอยู่ไหนวะ
สัตว์เฮ้ยไม่ทันละกู
ที่ถ้าเรามันวอล์กอยู่แถวนั้น
มันโยนไหนวะ
นู่นไปบนแล้วขึ้นไปบน
อ๋ออยู่นี่
มีดัตมันอะบอลวิ่งไป
ดูดิมันเอาเหี้ยมาชนะดูดิ
Is it too hot for you?
เฮ้ยจะ20 นาทีแล้วเดี๋ยวคอนให้มัน
Someone likes to get spanked.
ไม่ต้องเดี่ยวดิกดเลย
มันต้องกด5แล้วเพจไม่กดอ่ะ
เหี้ยอะไร
ถ้า20 นาทีมันกด4คนได้เว้ยรอ20 นาทีกดคอน4คน ตอนนี้มันต้องกด5คนอ่ะแล้วเพจไม่กด
กดไปเลยป้ากด
110 นาที
ใจเฮียอะไรกูถามบางทีกูขอรีไม่รีกูเลยเฮีย
เรา คนไทยอะเพื่อน
เออเราคือหนึ่งในคนใจดี
Destroyed a Hellborn tower.
มันไม่ได้มีเกียร์หรอกมึงเชื่อกูดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเผื่อตาหน้าเขาคอนให้แล้วน่ะสองคนนั่นน่ะ
เออตาหน้าเจอต่อมาคอนให้นะเว้ย มันซึ้งในน้ำใจ
ส้นตีนกูเจอบ่อยแล้วไอ้เหี้ย
อะไรมึงฮิวกูไม่แรงเลย
เปลี่ยนมา เฮ้ยมันบล็อกมาหามึงบอล เห็นไหมนะวิ่งหน้าตั้งหมดเลย
แล้ว
ใกล้20 นาทีแล้วใกล้20 นาทีแล้ว
เพชร
Hellborn barracks has been
กดเขียวทำมันนะ
กดเขียวไม่ได้
แล้วกูไม่มีนัดด้วยแต่บล็อกไปแล้วใช่ไหม
มันเพจไม่ล็อกเลย
เนี่ยอย่างเงี้ยหน้าคอนเห็นไหมบอกแล้วน้ำเพจมันเล่นอย่างเงี้ยหน้าคอน เราต้องยอมแพ้
ไอ้เหี้ยลำเพจกูนั่งร้องไห้ละ
เพจร้องไห้เพจบอกคือกูต้องคอนจริงๆใช่ไหม เงียบแล้วนะกูว่าร้อง
ไปบอลเลยกูช่วยไป
โอ้ก็ลืมซื้อวอร์ด
เลยก่อนเลย
ไปสี่คน
โอ้ไงสัตว์
เนี่ยมันต้องกด4คนเนี่ยใครไม่กดอีกคนวะแล้วเพจไม่กดแล้วเนี่ยมันต้องมีใครไม่กดคนหนึ่ง
กี้เนี่ย
คุกกี้กดดิเพื่อน เฮ้ยยอมแพ้ให้มันยอมแพ้ให้มัน พวกไม่กดว่ะเออ
ไอ้สัตว์